อยากจะเล่น Lethal Company อยู่พอดีเลยพอดีว่าไปเจอเกมนี้ใน Play Store มานะโอ้ยผมนี่รัก Play Store จริงๆเลยนะครับทุกคนนะ <laughs> เออถึงคุณไม่มี Steam แต่คุณก็มี Play Store นะครับทุกคนโอ้รัก Play Store มากเลยขอบคุณนะครับโอ้ <laughs> โอ้ที่มอบ Lethal Company ผมนี่ครับโอ้นี่โอ้ลงจอดเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสั่นแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยแล้วนี่มันคอมพิวเตอร์ใน Chicken Gun นี่หว่า <laughs> เฮ้ยควรตกใจแล้วก่อนดีวะเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ตกแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยยานอวกาศก็ไม่ <laughs> โอ้ตกแล้วตกแล้วเฮ้ยนี่มันแบบใน Chicken Gun อีกแล้ว <laughs> นะครับน่าจะเป็นเกมพี่น้องเดียวกันนะเนี่ยเอาตีลังกา <laughs> เสียบเข้าไปในภูเขาเลยโอ้ตายตายตายกูตายกูตายกูเสียบอยู่ในภูเขาแล้วกูออกไม่ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเมื่อยโอ้ยลุกไม่ไหวโอ้ยทำไงดีวะเนี่ยโอ้ยลุกไม่รอดโอ้ยมาแล้วยานของเราตกไม่เท่าไหร่นะแต่แบตเตอรี่หายหมดเลยอะทำไงดีวะเนี่ยนะครับเออนี่เป็นเตาเผาขยะนะครับทุกคนเออโอเคอันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะนะครับนี่ผมอัปเกรดไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> เออเวลาผจญภัยจะได้ง่ายๆหน่อยเฮ้ยเออยังไม่ได้ซื้อปืนกับไฟฉายนะต้องไปเก็บขยะมาขายก่อนโอเค เออได้เวลาแล้วธุรกิจใหม่ของข้าพเจ้า <laughs> เออได้เวลาได้เวลา to take scrap คืออะไรไม่รู้ take scrap โอ้มันคือเชี่ยอะไรวะอ๋ออ๋อเก็บขยะใช่ไหมโอเคโอ้กูรอแป๊บนึงกูขอเก็บขยะก่อนโอเคเราจะเก็บขยะไปซื้อไฟฉายแล้วก็ซื้อปืนนะนะถ้าเราซื้อปืนเราก็จะเอาสามารถไปยิงสัตว์ประหลาดหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับโอ้นี่คืออะไรเนี่ยนี่คืออะไร โอ้ตกใจหมดโอ้โหผีนะครับ <laughs> ไอ้ผีตัวดำๆนี่มายังไงวะเนี่ย น่ากลัวชิบหายนะครับเออได้แล้วนี่ครับนี่แบตเตอรี่สีม่วงนะครับว่ามันจะยากขนาดไหนเนี่ยเออเกมแบบนี้เออง่ายๆไม่น่ากลัวหรอกนะ easy easy นะครับ <laughs> เออ easy easy โอ้คงไม่โดนเกย์หรอกนะเออเออฉันไม่อยากโดนเกย์เลย <laughs> เออไม่อยากโดนผีเกย์เออนี่ครับ Lethal Company ของจริงนี่น่ากลัวโคตรๆเลยอ่ะ <laughs> มีผีเด็กผู้หญิงใส่เสื้อด้วยใส่เสื้อสีแดงอ่ะเออก็น่ากลัวเลยนะครับเออโอเคเสียบเรียบร้อยแล้วเออหลังจากนั้นเราก็เผาขยะเราก็จะได้ห้าบาทเราก็จะเอาห้าบาทนี่เออมาอัปเกรดอะไรไม่ได้เลย <laughs> ต้องไปเก็บเพิ่มขยะไม่พอโอเครอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเผาขยะก่อนโอเคโอเคโอเค go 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 take scrap โอเคเก็บเลยขยะ <laughs> เออได้รับ pick up โอเคนะครับมันจะมีขยะเร็วเราเก็บแล้วรวยเร็วๆบ้างมันเนี่ยเออเราจะได้อัปเกรดได้หมดเลยไงนะครับทุกคนเราจะได้ผจญภัยในแบบนี้นะครับทุกคนแต่ผมดูทรงแล้วน่าจะยาวนะครับทุกคนเออน่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีได้แหละนะ <laughs> เออตีไปมั่วๆอย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเคนะครับน่าจะเป็นเกมที่แบบว่าเล่นเพลินๆนะครับทุกคนก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนนะครับ <laughs> เออแต่ชื่อเกมมันเมื่อก่อนมันชื่อ Lethal อะไรนะ Lethal Horror นะครับทุกคนแล้วมาตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Escape Alien เหี้ยเลยครับไม่รู้ไหมครับทุกคน <laughs> นะครับมันเรียกลิขสิทธิ์ตอนแรกมันดูดลิขสิทธิ์เต็มที่เลยนะครับทุกคนนะครับเออดีโอเคเรียบร้อยนะครับเออเอออะไรวะเนี่ยให้คะแนนไม่ไม่ไม่ให้เออยังไม่ให้ก่อน เออไม่ง่ายฉันเล่นเกมของแกอย่างเดียวเว้ย เออดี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 ไม่เหมือน Chicken Gun ฉันให้เรียกคะแนนเรียบร้อยแล้วห้าเต็มห้าโอเคเออไปดีกว่าห้าดาวแล้ว Chicken Gun นะที่ฉันให้เออนะครับอืม Chicken Gun the premium โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคอืมตรงนี้ก็จะเป็นทางอะไรไม่รู้นะเอออย่าไปดีกว่าโอเคนะครับเราจะไปทางที่แบบว่าเออพอที่เราจะแบบว่าหาขยะได้นะโอเค main the entrance เออไม่รู้มันคือเหี้ยอะไรไม่รู้เออ main the entrance entrance เออใช่บอกว่า entrance เออ entrance ที่กูอ่านอังกฤษไม่เคยออกโอเค เอองั้นกูจะเข้าไปในนี้แล้วนะโอเค เออนะครับเนี่ยเห็นไหม Lethal Horror Escape Company เห็นไหมทุกคนเห็นไหมผมไม่ได้โกหกเนี่ย Lethal Company ของจริง <laughs> ของจริงของจริงเออนี่โอเคมาแล้วไฟฉายมาเร็ว <laughs> อ้าวว่าไม่อยากจะมอง <laughs> ขอหากล่องอ่าอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออันนี้กุ้ยเฮ้ยเขาปลูกผักไว้ด้วยว่ะเฮ้ยกระบองเพชร <laughs> ปลูกอะไรวะเนี่ยโอ้นะครับนึกถึงไอ้เรื่องอันนี้เลยไอ้เรื่องดาวอังคารนะครับที่เอาชีวิตรอด <laughs> โอ้ my god โอเคโอ้ lag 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 โอ้เกมเกมระดับนี้มีความ lag ด้วยแสดงว่าต้องคุณภาพนะครับตอนนี้จากคะแนนสิบของเกมนะครับทุกคนจากสิบเต็มสิบนะครับตอนนี้ผมขอหักเหลือประมาณแปดแล้วกันนะครับทุกคนนะครับเพราะว่ายังไม่มีความตื่นเต้นหรือเจอผีหรือเจอปีศาจอะไรเลยนะเออนะครับปกติมันจะเจอแบบเออ
แน่
jump scare อะไรอย่างเงี้ยนี่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนะครับแต่ให้คะแนนเพราะว่าอันนี้นะครับมีอะไรนะเขาเรียก cutscene นะครับใช่ใช่ใช่นะครับเกมอื่นที่ผมเล่นไม่มี cutscene นะมันออนไลน์นะมันก็สนุกนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มี cutscene นะครับมันก็เลยน่าเบื่อนะครับไม่เหมือนเกมนี้นะฮะแล้วห้องนี้มันมีอะไรวะนะครับผมมันมีขยะกองไว้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวดูสิเฮ้ยเฮ้ยมีคนกำลังบาดเจ็บเฮ้ยต้องรีบไปช่วยเหลือเฮ้ยคนคนไปแล้วไหมครับเฮ้ยเฮ้ยคุณลุงคุณลุงคุณลุงเป็นไรอ่ะเฮ้ยคุณลุง เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยอย่าด้วย โอ้ซอมบี้เกย์ซอมบี้เกย์ ซอมบี้ซอมบี้โง่ โอ้ชิบหายแล้วโอ้โอ้โอ้ซอมบี้โอ้โอ้โอ้หัวใจจะบายโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วแบตเตอรี่เฮ้ยใกล้ได้กลับบ้านแล้วเว้ยไม่คิดถึงบ้านแล้วโอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรคือตู้เกม <laughs> นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราเก็บแบตเตอรี่ได้เยอะๆเนี่ยเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่านะครับทุกคนพลังงานมันจะเพียงพอให้กับไอ้นี่ไหมวะเนี่ยนะครับยานอวกาศของเราเนี่ยโอเคพร้อมแล้วนะครับนี่โอ้โหมันไอ้แต่มันมอเตอร์รถยนต์นี่หว่ามันเอามาทำเป็นไอ้นี่แบตเตอรี่อวกาศ <laughs> เออแบตเตอรี่ยานอวกาศนี่มันรถชัดๆเลย what the fuck โอเคเออ exit exit โอเคนะครับโอ้ Little Hero Escape Company <laughs> เออจะเป็นชื่อที่ไพเราะสะดอกหูจริงๆฉันจะเอาโอ้ยตกใจหมดนะครับนึกว่าจะบั๊กซะแล้วโอเคโอเคโอ้ยเฮ้ยถือยากจริงนะครับโอเคได้แล้วเว้ยโอเคพร้อมแล้วนะครับ return the engine นะครับ return engine โอเค นะครับเออเสียบเข้าไป เปื้อเรียบร้อยเหลืออีกกี่อันวะเนี่ยเผาขยะก่อนขั้นแรกต้องทำงานก่อนเผาขยะก่อนเว้ยขั้นแรกนะครับอัปเกรดอะไรดีวะมีอยู่สิบบาทอันนี้สิบห้าบาทตรงนี้เนี่ยเอ้ยไปหาของก่อนนะครับเอ้ยทุนไม่พอทุนไม่พอ เหลือสิบบาทนี่ what the fuck เฮ้ยทำไมไม่ให้สักยี่สิบวะเนี่ยนะครับถ้าเกมมันคล้ายๆ Chicken Gun ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับโมเดลอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันใช้ engine เดียวกันนะครับทุกคนมันก็เลยมีความเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> นะครับเรียกง่ายๆว่ามันเหมือนแบบว่าถอดแบบออกมาเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันใช้โมเดลเดียวเอ้ยมันใช้โมเดลเดียวกันนั่นแหละเออง่ายๆ นะครับเออนะครับเหมือนผมเล่น Chicken Gun แบบเวอร์ชัน Lethal Company นะครับ <laughs> แล้วดูตัวเราดิโคตรโคตรคล้ำเลยดูดิทุกคน <laughs> นะครับไม่รู้โดนแดดหรือโดนอะไรนะตอนนี้คล้ำมากเลยโอ้ไม่ได้ทาครีมกันแดดเลย <laughs> โอ้ยทำไงดีวะเนี่ยเอ้ยดีมาทางเลยวะเนี่ยเฮ้ยทางนี้เราสามารถแบบว่าเอ้ยเข้าไปได้ปะวะนะครับมันจะมีความลับอะไรหรือเปล่าเออมันจะมี secret หรือเปล่าเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะมีนะเออทางเข้าอ่ะเออแบบทางเข้าลับอะไรอย่างเงี้ยเนี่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 ยส่วนใหญ่ใจแบบเนี้ยจะเป็นทางเข้าลับฉันรู้นะเออฉันรู้นะว่าแกซ่อนความลับอะไรอยู่ตอนนี้ <laughs> โอเคงั้นฉันจะเข้าทางนี้แล้วกันนี่โอเค โอเคเข้ามาทางนี้นี่ไงมีประตูจริงด้วยเออตรงนี้ประตูอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่าเข้าเลยดีกว่าเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีขอเข้าหน่อยแล้วกันอืมเรียบร้อย Lethal Hero Scrap Company โอเคโอ้ยโอ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยสีเขียวเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยนั่นนั่นนั่นตัวอะไรนั่นน่ะ <laughs> เออซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอาซอมบี้เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย โอ้ยมาแล้วไปโอ้ยไอ้อย่าเข้ามาไอ้อย่าเข้ามา ไอ้โอ้โหโอ้โหเจ๊ จะกินเออดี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  โอ้ยเกือบไปเฮ้ยเกือบโดนผีดิบกินแล้วโอเคไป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 โอ้นี่อะไรวะเนี่ยโอ้นี่น่าจะเป็นห้องปฏิบัติการนะครับทุกคนนี่เก็บขยะก่อนนะครับเฮ้ยบนดาวนี้มีใครมาสร้างถิ่นฐานตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยนะครับนึกว่าเป็นดวงดาวร้างนะครับทุกคนเอ้ยไปไปไปก่อนไปก่อนมาเก็บขยะเฉยเว้ยเฮ้ยมาเก็บขยะเฉยเอามาทำทุนเนี่ย ไอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากเราได้ขยะเราก็จะกลับไปที่เอ่อยานรบของเรานะครับรีไซเคิลนะครับโอเครีไซเคิลหลังจากเราได้ทุนมาแล้วไอ้แบตเตอรี่มันก็หมดง่ายจริงๆนะเนี่ยไปดีกว่าไปดีกว่านะครับดีนะเนี่ยมีไฟทางตรงนี้เออเรียบร้อยเออสตาร์คอมแมนโปรดทราบสตาร์คอมแมนโปรดทราบตอนนี้กำลังได้ขยะไปแล้วผมก็อยากจะรู้นะว่า cutscene ตอนจบจะเป็นยังไงอะแบบว่าเออแบบว่าเราบินขึ้นอวกาศเลยอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าบันเทิงน่าดูเลยทีเดียวนะครับทุกคน <laughs> โอเคเฮ้ยในนี้มีอะไรบอกแวะโอ้ เอออ๋อตรงนี้ฉันเปิดไว้เองนี่หว่าโอ้ เอาแบตเตอรี่ลืมซะสนิทเลยมัวแต่เก็บขยะโอเคโอเคแล้วยังเก็บไม่ได้เยอะด้วยเนี่ยโอเคแบตเตอรี่แบตเตอรี่โอเคแล้วก็มาเอาแบตเตอรี่ตรงนี้โอเคดูเลย <laughs> โอเค cover เออ cover นะครับโอเคเรียบร้อยตรงนี้ได้สามดาวยังวะเนี่ยได้สองเอ้ยทีละหนึ่งดาวโอ้โหโอ้โหแล้วปืนเลเซอร์ชื่อสุดเลยเนี่ยนี่อัปเกรดปืนเลเซอร์ซีสุดเลย <laughs> เอาปืนเลเซอร์ซีสุด <laughs> โอ้ยเรียกยากใช่ไหมเลยโอเคไปดีกว่านะครับเออโอเคเราได้ปืนเลเซอร์มาแล้วทีนี้เราพวกเจ้าซอมบี้ตุยหมดแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคโอ้ยวาร์ปเข้ามาเลย <laughs> เออวิธีตัดคลิปแบบใหม่ง่ายๆ <laughs> เออวันนี้โอ้เจอลุงอีกแล้วลุงซอมบี้เออนอนเออทำเรครับทำแล้วนอนเนี่ยนอนนะถามได้ มาอีกแล้วเอ้ยนี่นี่นี่อะไรอะไรข้างในข้างใน <laughs> เออนี่เจอเจอปืนเข้าไป นะครับเออดีดีครับโอ้มีห้องหลายความลับมากเฮ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ยห้อง Iron Man เหรอวะเฮ้ยมีสัญลักษณ์ Iron Man ด้วยเดี๋ยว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  โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยหลังจากอัปเกรดปืนมานี่โคตรโหดเลยทีเดียวตอนนี้ผมไม่กลัวผีอะไรอีกแล้วอ่ะนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่มันมีแต่โมเดลซอมบี้งอยงองงงงอยงอยแบบนี้เลยเหรอวะเนี่ยมันไม่มีแบบว่าผีที่มันน่ากลัวกันนี่เหรอแบบว่าผีที่แบบกระโจนแล้วก็แบบว่าหัวขาดแล้วก็มาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับมันก็ไม่เบียนนะ <laughs> เออจะมีก็น่ากลัวแล้วมาแล้วมาแล้วเอออย่าด้วย แกฆ่าเพื่อนฉันเลยแกเพื่ออะไรเรียบร้อย นะครับ บอกซอมบี้ซอมบี้บอกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเออแค่คลั่งเฉยๆโอ้โหโคตรคนเหล็กเลยอ่ะเออโอเคนี่มันคืออะไรวะเนี่ยเอาทางเข้าแห่งความลับอีกแล้วอย่างนั้นหรือเฮ้ยจะเจออะไรไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยกลัวผีเอ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้สตาร์คอมแบทโปรดทราบสตาร์คอมแบทโปรดทราบได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้วแบตเตอรี่แบตเตอรี่เครื่องยนต์เครื่องยนต์เฮ้ยโอ้แบตเตอรี่ทำไมมันต้องใช้เยอะขนาดนี้วะเนี่ยเอาหายเฮ้ยเฮ้ยแบตเตอรี่หาย โอ้เวรแล้วไงเวรแล้วไงแบตเตอรี่ โอ้ยขี้เกียจ restart เกมโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้เหนื่อยแน่นอนอ่ะเออเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยนึกว่าจะต้อง reset เกมแล้วโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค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  go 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 to the spaceship โอเคโอเคเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยยานอวกาศอุ้ยเอเลี่ยน <laughs> เลยครับโอ้โมไอเอเรียน <laughs> ฟาโรเอเลียนนี่หว่าโอ้โอ้โอ้เห็นขาแล้วด้วยอุ้ยมีขาด้วยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเกมก็สมจริงอ่ะเอ้ยนี่มันฐานทัพอะไรวะเนี่ยแต่ที่ว่าที่กูเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เอเลี่ยนนะเว้ยมันคือซอมบี้ชัดๆเลยอ่ะ นะครับหรือว่าซอมบี้ที่มีรูปร่างคล้ายคนหรือเปล่าวะแล้วก็แบบว่าติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นซอมบี้นะครับ <laughs> เอออาจจะติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนหรือว่าเคมีนะเออทำไมเขาต้องกลายเป็นซอมบี้นะโอเคนะครับโอ้ dangerous zombie อ๋อโอเค เอาไปตรงนี้โอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออทางอะไรไม่รู้นะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยถ้าทางแบบนี้มันจะมี jump scare ไหมวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 นะว้าวซอมบี้วิ่งมานะครับโอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยนไอ้ลืมไปลืมไปนะครับโอ้ว้าวว้าว โอ้มีซอมบี้เฝ้าอะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยนะครับมันมันมันเฝ้าเอ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่เหลืองเฮ้ยแบตเตอรี่เหลืองเฮ้ยค่อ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 ยใจเย็น one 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 two one two one two เรียบร้อยโอเคเท่าเดียวเราก็ได้แบตเตอรี่เอาสีเขียวอย่างนั้นแล้วเนี่ยโอ้ตาบอดสีนะฉันโอเคมาตรงนี้ <laughs> เขาวงกตเอ้ยเขาวงกตเขาวงกตเอ้ยซิกแซกเลยซิกแซกเลยนะครับเออซิกแซกเลยนะครับอืมเราได้เล่นเกมอะไรที่แบบว่าฝึกสมองแบบนี้มานานแล้ว
YeaSayRuai เขาจะตามหาแบตเตอรี่ก้อนสุดท้ายได้หรือไม่โปรดติดตามเลยใน Lethal Company ในวันนี้หนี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 ของปลอมนะ Lethal Company อันเนี้ย โอ้ใช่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 เอาของจริงของจริงเอาของจริงลืมไปลืมไปของจริง
โอเคโอเคอันนี้ผมก็พากย์มั่วไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะครับทุกคนโอเคเราก็จะหาแบตเตอรี่ต่อไปนะครับโอ้ยเราก็จะพูดอะไรไปไหนวะเนี่ยโอเค เอ้ยเร็วกันไปแล้ว โอเคเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยซากอซิลล่า เฮ้ยซอมบี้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 เออพี่พี่ใจเย็นแม่ไอ้ยาไอ้แม่อ้าวเกือบไปแล้ว วิ่งน่ากลัวใช่ไหม ยอมรับเลยยอมใจคนสร้างเลยมันสร้างน่ากลัวจริงเออเจ้าดีจะก็ได้กลับบ้านแล้วเว้ยขอบคุณมาก ได้กลับบ้านแล้วความเหมือน Lethal Company ก็คือเก็บขยะขายแล้วก็เออตามแบตเตอรี่ในบรรดาวโง่ๆที่มีซอมบี้ขี้ๆโอเคได้เวลากลับบ้านแล้วในที่สุดข้าน้อยก็จะได้กลับบ้านสักทีเฮ้ยไม่ได้เจอบ้านตั้งนานเออคิดถึงคิดถึงเมื่อเพิ่งออกมาได้วันเดียวเองเนี่ยอยู่ๆยานอวกาศก็ตกเฮ้ยฉันนี่มันซวยจริงๆเลยขับเครื่องบินก็ตกขับยานอวกาศก็ตกเฮ้ยเวรจริง <laughs> โอ้นึกว่าจะหายไปแล้วเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เออได้กลับบ้านเลยเว้ย Return Engine โอเคเอาอะไรนะเอา engine กลับไปเอา engine กลับมาโอเคโอเคง่ายๆง่ายๆโอเคกระโดดขึ้นไปเฮ้ยกระโดดขึ้นไปเฮ้ยโอ้ยโอ้ยติดอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยล่วงอีกเฮ้ยโมโหแล้วนะเฮ้ยเก็บเก็บเก็บขึ้นมาเฮ้ย โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออปึ๊บโอ้โหขึ้นยากมากเฮ้ยขึ้นยากเฮ้ยเก็บขึ้นยาก เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยโอ้โห เออต้องทำไงนี่นี่ดึงขึ้นมาเออนี่ใจหัวแล้วเว้ยโอเคโอเคโอเคเก็บขยะมาอย่างยาวนานในที่สุดก็ได้กลับบ้านสักทีเฮ้ยคิดถึงบ้าน
หลังจากที่เรา
<laughs> โอเคได้แล้ว <laughs> เออได้กลับบ้านแล้วเว้ยได้กลับบ้านแล้วโอเคเช็คระบบคอมพิวเตอร์โอเคเรียบร้อยตันหมดแล้วโอเคกลับบ้านลาก่อนทุกคน <laughs>